สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมกล้วย สูตรนี้ห่อใบตองนะคะ เป็นสูตรที่ทำง่าย อร่อยลงตัว แป้งนุ่มข้ามวัน ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะนำกล้วยน้ำว้านะคะ ไปปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นแว่นแบบนี้ค่ะ เพื่อนำไปปั่น เวลาปั่นจะได้ปั่นง่าย ส่วนกล้วยน้ำว้าที่ใช้ในวันนี้เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าที่สุกงอมนะคะ จะได้มีรสหวานแล้วก็มีกลิ่นที่หอมชัดเจนค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำกล้วยน้ำว้ามาปั่นค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เป็นส้อมในการบดเพื่อให้กล้วยละเอียดได้นะคะ ในส่วนของเครื่องปั่นนะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์พิกัดไว้ให้ด้านล่างของคลิป สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์สินค้าได้เลยค่ะ โอเคค่ะ พอใส่กล้วยลงไปหมด เราก็จะใส่น้ำกะทิลงไปด้วยค่ะ ไปปั่นรวมกันนะ ส่วนกะทิเราก็ใช้เป็นยี่ห้อตามที่ขึ้นให้เลยค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะปั่นกล้วยให้ละเอียดเสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั่นกล้วยละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่ภาชนะค่ะ พอเราได้เนื้อกล้วยที่ละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มผสมแป้งกันเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปก็ใส่แป้งข้าวเจ้า ตามด้วยแป้งมัน น้ำตาลทรายแดง ความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบค่ะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้นะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายคนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ใครจะใช้วิธีการนวดก็ได้นะคะ เอาตามสะดวกของตัวเองเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเนื้อมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นแบบนี้มาใส่ลงไปค่ะ ในส่วนของเนื้อมะพร้าวนะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้ตามความชอบค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นวิธีการนวดนะคะ เพราะการนวดแบบนี้จะทำให้เนื้อมะพร้าวของเรานะคะ มีกลิ่นหอมออกมาค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนวดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะแป้งก็จะมีความข้นเหลวแบบนี้เลยค่ะ ก็ไม่ข้นเกินไปแล้วก็ไม่เหลวเกินไปนะ พอเราผสมแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ปาดขอบอ่างแบบนี้เพื่อเก็บแป้งลงมาผสมกันค่ะ พอเราเก็บแป้งลงมาหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้ 15 นาที เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งของเราออกมาคนอีกหนึ่งรอบ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอคนแป้งผสมเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะมาเริ่มห่อขนมกล้วยกันเลยค่ะ ก็เตรียมใบตองนะคะ จากนั้นก็นำกล้วยที่เราหั่นเป็นแว่นแบบนี้มาวางลงไปก่อนค่ะ สำหรับใบตองนะคะ อันนี้ก็แนะนำให้ตากแดดไว้ด้วยนะ เพราะว่าจะทำให้ใบตองของเรายุบ ตอนที่เรานำมาห่อใบตองจะได้ไม่แตกค่ะ ในส่วนของใบตองนะคะ ถ้าแดดจัดก็จะตากประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็สามารถสังเกตได้เลยนะ ถ้าใบตองยุบก็สามารถนำมาทำได้เลยค่ะ ส่วนวิธีการห่อก็ไม่ยากนะคะ ให้ดูตามได้เลยนะ การห่อแบบนี้ก็ห่อไม่ยากค่ะ พอห่อเสร็จก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปพักไว้ซึ้ง เสร็จแล้วเราก็จะห่อให้ดูอีก1ชิ้นค่ะ ในส่วนของใบตองก็แนะนำหน่อยนะคะ ให้เราเช็ดทำความสะอาดด้วยนะ โอเคค่ะ จากนั้นก็ให้เราหยิบกล้วยที่เราหั่นเป็นแว่นแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตักแป้งลงไปค่ะ สำหรับแป้งเราก็จะตักลงไป 1-2 ช้อนแกงนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับใบตองด้วยนะ ถ้าใครใบตองใหญ่ก็สามารถใส่ลงไปได้ตามความชอบค่ะ แต่สำหรับใบตองของเรานะคะ ก็เป็นใบตองที่มีขนาดเล็กนะคะ ก็จะใส่ลงไปแค่ 2 ช้อนแกงพอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห่อพอดีเลยนะ ก็จะสวยกำลังดีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปพักไว้ซึ้งค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งของเราจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ห่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งกันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนน้ำร้อนเดือดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ขนมลงไปนึ่งเลยค่ะ ส่วนไฟที่ใช้ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาซึ้งแล้วก็นึ่ง 30 นาทีค่ะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้นึ่งขนมมาครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเปิดดูค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้สามารถเช็คได้นะคะว่าขนมของเราสุกดีหรือยังค่ะ โดยการใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มลงไปดูนะ ถ้าไม่มีลักษณะเมือกติดขึ้นมาก็แสดงว่าขนมของเราสุกดีแล้วค่ะ พอขนมของเราสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อน เสร็จแล้วค่อยนำมาเสิร์ฟกันค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำขนมกล้วย สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายนะคะ รสชาติก็อร่อยหวานกำลังดี ส่วนตัวแป้งก็จะมีความนุ่มหนึบข้ามวันเลยนะคะ ในส่วนของรสชาตินะคะ ก็จะออกมาหวานกำลังดีสำหรับท่านไหนที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้ค่ะ โอเคค่ะ ในวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ